สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดของผึ้งนะคะ ก็เลย ว่าจะ มานั่งรถไฟฟ้า เที่ยวกันในเมือง วันนี้เข้ามาในเมืองนะคะ เอ่อรถไฟฟ้าที่นี่เขาเรียกว่า metro ซึ่ง มันจะคล้ายๆรถไฟฟ้าของ ประเทศไทยเลยค่ะ มันจะเป็นแบ่งเป็นสายเนาะ มันจะมีสายสีแดง สีเขียว แล้วก็สีทองนะ เท่าเท่าที่เท่าที่ทราบมานะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะมาขึ้นที่สถานี ดี อี ที ซี ซึ่ง จะเป็น ที่ที่ เออบริษัทมา drop off ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ขึ้นรถไฟฟ้ากัน ครั้งแรก เราซื้อบัตรมาแล้ว อันนี้ซื้อตั้งแต่ รอบที่แล้วนะคะ พี่ พี่คนไทยพามาซื้อนะคะ พี่หยกพามาซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนมันจะมีเป็นเป็นขายขายเป็นแบบว่า เออ ซื้อเป็นรายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ดีดีดีน่ารัก แล้วก็แขกเขาก็น่ารัก น่ารักมาก คนแนะนำก็น่ารักซื้อ นี่แต่เรามีแล้วก็ไม่ต้องใช้นะคะ เดี๋ยวไป วันนี้ เราจะไปสถานีไหนดี พานั่งรถไฟฟ้าเที่ยว โอเค ที่นี่เขาจะ มีเปิดปิดตามเวลานะคะ คล้ายๆที่บ้านของประเทศไทยเลย เดี๋ยวเรา เข้าสถานีกัน เราจะไปสถานีมูเชลิป มันอ่านว่างี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ Let's go Let's go อันนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ มันเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวเราไปดูตรง ป้ายกัน เราตั้งไว้ว่าจะไปสถานีมูชลิป จะแบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่จะเป็น standard ที่นี่จะแบ่งเป็นสองเป็นสามโซนเนาะ จะเป็นของคนกาตาร์แล้วก็จะเป็น standard standard ก็คือรวมทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็จะเป็นแบบ family ก็คือเหมือนเขาจะแยกบล็อกตู้อะค่ะ เออดีแบบ ปลอดภัยมาก อันนี้เราอยู่ตรงนี้กัน Are you here เราอยู่ที่สถานี ดี อี ซี ซี ซึ่งเราจะไป มูชลิป นี่ สถานีนี้ก็คือต้องขึ้นฝั่งนี้นะคะ ขึ้นฝั่งนี้ โอเค let's go ขึ้นมาในสถานีแล้ว
Station is West Bank, Qatar Energy. Passengers are reminded not to leave their belongings.
ตอนนี้เรามาลงที่สถานีมูสลิปแล้วนะคะ เออเมื่อกี้ถาม เออคุณพี่ Security เขาแจ้งว่าให้ขึ้นมาข้างบนชั้นสองแล้วก็หาทาง way out ออก ซึ่งข้างนอกจะมีที่ที่เที่ยวให้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน จะไปไหนดีนะ วันนี้ไม่มี plan เลย unplan มาก แต่รถไฟฟ้าเขาดีมากเลยอะบ้านเมืองเขาสะอาดมาก เงียบสงบสุดๆ โอเค เมื่อกี้เดินหลงอยู่ประมาณสิบนาที เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปตลาดกลางคืน ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เดินหลงอยู่ประมาณสิบนาที โอเค แล้วเราก็มาถึงมูชลิป Museum กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน อืม สวยมาก ว้าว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 สวยมาก และเราก็ถึงมูชลิป Museum แล้วค่ะว้ายสวยมาก ข้างนอกจะเป็นแบบนี้นะนี่เปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย อืม สวยมาก สวย ดูสิที่กาตาร์ museum เขาค่อนข้างที่จะมีหลายที่นะคะ แต่อันนี้เป็นที่แรกที่เพิ่งมา เดี๋ยวลองไปดูกันข้างหน้า ออกจาก museum แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ซูวากิกัน เรียกงี้บรอไม่รู้ เราไปกันไปกัน เฮ้ยเราถึงแล้วดีจัง มันแบบแต่งโซนคล้ายๆสไตล์ยุโรปอะอุ้ยดีอะดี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 จริง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ สัญลักษณ์ของที่นี่จะเป็นรูปนิ้วนะคะ อันใหญ่ๆ ตรงนี้ อ้ายสวยงามที่นี่ love มาก เจอคนแล้วดีใจ <laughs> เดี๋ยวไปหากาแฟดื่มกันดีกว่า มันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอะคล้ายๆจะแบบเป็นสไตล์ยุโรปอะเธอ ดูดี ดีดีดีมาก อันนี้เราเข้ามาข้างในเหมือนมันเป็นแบบว่าที่เขาวาดรูปกันนะคะ painting อะ อืม สวยอะ ดูดีอันนี้อยู่ข้างในนะ สวยสวย ใช่ <laughs> สวยสวยแล้วคนที่นี่เขา nice ด้วยอะ แบบ อืม สวย อืมไหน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  ข้างในจะเป็นแบบ night market เออ ดีดีดี เดี๋ยวเราจะรอมืดกว่านี้ก่อนว่ามันจะสวยแค่ไหน ขนาดตอนนี้ยังไม่มืดอ่ะ เออ ยังแบบดีอ่ะ อ้ายนี่คือขนมอะไร เราเจอขนมน่าลองแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวลองกันลองกินกัน ของหวานของเขาอะ อืม อืม เออเออ เฮ้ยตรงนี้ดีมาก ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า เขาจะออกแบบโซนแบบยุโรปอะเออยุโรปยุโรปหน่อย แนะนำเลยถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะซูวากิ ซูวากิเออมันน่าจะอ่านแบบนี้นะอืม ที่นี่ดีมาก เดี๋ยวเรา ยังเนี่ยเดินมาเดินทัวร์ยังไม่ได้หากาแฟดื่มเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดู ร้านกาแฟดีกว่า แนะนำที่นี่เลยค่ะ ดีงาม ได้กาแฟมาแล้วค่ะ ร้านนี้คนเยอะมาก ก็แนะนำนะคะ ใครมาที่นี่ก็ เตรียมเงินแล้วก็ขาไว้เยอะ เพราะว่าคนเดินค่อนข้างเยอะมาก อืม เดี๋ยว ที่ถัดไปจะพาไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย